สวัสดีครับพ่อชัยครับ
หุ่งเฮืองใสเหลื่อมลูกหลาน
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผมเขยอีสานใต้ครับวันนี้ก็มาติดตามแนวทางความฝันของพ่อชัยครับ ในงวดของวันที่1ตุลาคม67ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปความฝันโค้งสุดท้ายในงวดนี้ของคุณพ่อชัยครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังความฝันของคุณพ่อด้วยกันครับว่าคุณพ่อฝันว่ายังไงบ้างแล้วก็ได้แนวทางตัวเลขเป็นตัวไหนเนาะ
ครับ
ครับโอเคครับพ่อเดี๋ยวให้พ่อเล่าความฝันให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับว่าพ่อฝันวันไหนครับแล้วก็ฝัน ว่ายังไงบ้างเนาะพ่อเนาะ
ครับก็เรื่องเล่าวความฝันก็บ่มีหยังหลายดอกนะครับก็หลายๆครอบครัวหลายๆคนเนาะก็ดีใจนำพากันได้โชคแล้วก็เป็นโชคบ่ใหญ่เนาะเป็นเงินดิจิตอลของรัฐบาลเขาให้ก็ดีอยู่ แต่พอก็คิดเป็นห่วงลูกหลานเป็นห่วงFC พี่น้องเฮากลัวว่าข้าวยากหมากแพง สิ่งของต่างๆมันก็สิแพงขึ้นลูกหลานลูกเต้าก็สิอยู่ยากเพราะว่าของมันแพง ครับเงินคำกำแก้วมันก็สิบ่มีค่าคือแต่ก่อนเนาะ
ครับ
เป็นห่วงผู้เฒ่าผู้โอเป็นห่วงคนทุกข์คนยากแต่ก็ดีใจนำ ครับที่ได้มีบุญกุศลเงินหลวงเงินรัฐบาลเขาซอยเหลือนั่นล่ะ พอเองก็ฝันในความฝันนั้นว่าเจ้าของหนี ไปถวาย สังฆทานไปเฮ็ดบุญนั่นนะ แต่ก็บ่ฮู้ว่าอยู่วัดหม่องใด ในความฝันว่าไปกับแม่นี่ล่ะว่ามีพระสี่องค์หลังจากถวายสังฆทานแล้วนั้น พ่อก็ได้นำรูปเหมือนของพ่ออยู่หัวรัชกาลที่9ถวายพระพุทธถวายพระสงฆ์นั่นสี่รูป นะครับ ถวายเพิ่นไปหลังจากพระเพิ่นสันภัตตาหารเพลแล้วยังแล้ว ก็ได้เอารูปของพ่ออยู่หัวรัชกาลที่9นี่ถวาย แต่ก็บ่ฮู้ว่าอยู่วัดใด
ครับ
ในความฝันนั้นว่าเจ้าของนี่ไปเฮ็ดบุญ ไปถวายบุญสังฆทานถวายข้าวน้ำทามปลาอาหารนะ แต่มันก็บ่ฮู้ว่าวัดใด นะครับ ก็ไปถวายแล้ววันนี้พระสันแล้วก็เลยได้เอารูปของพ่ออยู่หัวรัชกาลที่9ได้รูปเหมือนเรานี่ถวายไป ทั้งสี่รูป
ครับ
นั่นล่ะ ในความฝันนะ วันนี้พระเพิ่นก็ให้พรแล้วก็หยาดน้ำ แผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับ เจ้าของก็ได้ลงมาย่างออกจากวัดมาแล้วก็ขึ้นรถกลับบ้าน มาตื่นว่าเอ๊ะ เฮาฝันว่าเฮาได้ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานว่าได้ไปถวายรูป พ่ออยู่หัวรัชกาลที่9แต่พ่อก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นเลขเป็นเบอร์หรือว่าสิเป็นอันใดในความฝันนั่นนะฝันแนวนี้ ครับพ่อก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจังได ครับ วันนี้ก็เลยว่าคันแม่นสิตีใส่เลขใส่เบอร์นะครับ พ่อก็ว่าเอ๊ะสิตีตัวใดเนาะเลขนั่น นี่นะครับเลขที่พ่อสิตีให้ในความฝันพ่อ
0เดี๋ยวพอ094
ครับ
ครับ พอตีใส่094แล้วก็ให้ระวัง064เนาะ
ครับ
ครับ094ระวัง064ครับท่านผู้ชม
ครับ
ก็คือสลับเลข0ก็คือ พ่อตียังไงอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังหนะครับ
ก็คือเลขคันแม่นเฮาตีเป็นเลขนี่เนาะครับพออยู่หัวรัชกาลที่9เราก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับได้สวรรคตไปแล้วครับ
ครับ ก็คือ สวรรคตเนาะ
วันนี้พ่อเนี่ยพอฝันว่าพ่อไปถวายสังฆทานนะถวายอาหารหวานข้าวแก่พระสงฆ์พระสงฆ์น่ะคือ4รูป
ครับ
นะครับพอแต่พระสงฆ์ฉันแล้วพ่อก็ได้นำรูปภาพรูปเหมือนของพ่ออยู่หัวล่อเก่านี่ถวายพระสงฆ์ทั้ง4รูปนั่นล่ะพ่อก็เลยมาตีให้094 นะครับ
อ๋อครับ
จะตีเป็นเลขนะเพราะว่าพระ4องค์
ครับ
รูปกับรูปพ่ออยู่หัวรัชกาลที่9นะครับ
คือฝันของพ่อในรอบนี้ก็เป็นปริศนา
แม่น
ครับก็คือให้วิเคราะห์เอาจากความฝันเนาะ
ครับ
ครับสำหรับคุณพ่อชัยเองคุณพ่อก็ตีตามความเข้าใจของคุณพ่อครับ
ครับ
ตีแบบง่ายๆครับท่านผู้ชมครับ
แม่น
หรือว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เบิ่งคลิปนี้ก็ลองซอยคุณพ่อวิเคราะห์ตัวเลขนำแน่เนาะพ่อเนาะ
แม่นเพราะว่าฝันนี่มันสิบ่ได้ฝันยาวนะมันสิฝันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นลางๆพอจำได้แน่บ่แน่นะแต่ฮู้ว่าเฮานี่ได้ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานหม้องหั้นหม้องนี้มันคล้ายๆว่ามันเป็นเนรมิตนั่นนะ
ครับ ครับ
ครับผม
ก็ถือว่าฝันนี่เป็นมงคลเนาะพ่อเนาะฝันดี
ฝันก็เป็นมงคลเพราะว่าจิตใจเฮามันบ่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับของแบบว่าไอ้มัวเมามั่วสุมหยังนะมันเป็นฝันว่าเฮาได้ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเฮ็ดแต่เรื่องดีๆในการกุศลในบุญในทางโลกทางธรรมเพิ่นน่ะนะ
ครับ
ครับ นั่นแหละ
ครับ
ครับ
ก็คือว่า คุณพ่อนะครับท่านผู้ชมครับ ก็คือว่าคุณพ่อเนี่ยได้ไปทำบุญที่วัดแต่ไม่รู้ว่าวัดที่ไหนเนาะ
แม่น แม่น
ครับแล้วก็ได้นำรูป ก็คือพระฉายาลักษณ์ขององค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ครับ
แม่น
ได้ไปถวายพระครับที่วัดครับ สี่รูปพระก็มี4รูปด้วย
4รูป ครับ
ครับท่านผู้ชมครับรูปภาพเนี่ยมีอยู่4รูปก็ได้ถวายพระ4รูปด้วยครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
หลังจากนั้นพระเขาก็ให้ศีลให้พรเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับ คุณพ่อก็ตีตัวเลขให้ก็คือ0ก็คือ
94
ในหลวงรัชกาลที่9ท่านสวรรคตไปแล้วคุณพ่อก็เลยเอาเลข0ครับท่านผู้ชม
ครับ ครับ
แล้วก็9ก็คือรัชกาลที่9ครับ
แม่น
แล้วก็4ก็คือพระ4รูปแล้วก็รูปภาพของพระฉายาลักษณ์ขององค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9มีอยู่4ภาพเนาะพ่อเนาะ
พระ 4รูปครับ แม่นครับผม
ครับ อันนี้คุณพ่อก็ตีแบบง่ายๆครับท่านผู้ชมถ้าตัดก็จะเป็น0 9 0 4แล้วก็94ครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม
ครับแล้วก็ให้ระวัง064ไปด้วยเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับเพราะว่าเก้ากับหกอย่างมันแล่นขวมไปขวมมานะครับ
ครับ ครับ สำหรับคุณพ่อชัยเองเนาะครับท่านผู้ชมครับที่ผ่านๆมาก็ไม่เคยฝันในลักษณะแบบนี้เนาะ
แม่น
ส่วนมากแล้วจะได้สิ่งของเนาะพ่อ
แม่นส่วนมากได้เนื้อได้ไขแต่ว่าตัวนี้มาฝันว่าเฮาไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานไปถวายสังฆทานให้พระสงฆ์นั่นนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
ความฝันนี้เป็นปริศนาอาจจะตีตัวเลขได้หลายอย่างเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับท่านผู้ชมบางท่านอาจจะตีแตกต่างจากคุณพ่อชัยครับ
ครับ
ก็ลองคอมเมนต์มาครับว่าฝันแบบนี้จะวิเคราะห์จะตีตัวเลขได้เป็นตัวไหนได้บ้างครับเพื่อแบ่งปันแนวทางซึ่งกันและกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับผมว่ามันฝันแนวนี้ว่าเลขมันสิเข้าแล้วตามว่านี่มันเคยเข้าอะนะ
ครับ
ครับคันฝันเห็นพวกช้างเผือกเห็น พวกพระเจ้าอยู่หัวนี่เข้าได้เลย เคยเข้ามาหลายงวดแล้วเด้
อืม ครับครับ
ครับ
อันนี้พ่อให้โค้งสุดท้ายก็คือเลขหางเดียวเท่านั้นเนาะพ่อเนาะ
แม่น แม่นครับผมได้เท่านั้นล่ะครับคันแม่นเป็นเลขเป็นอันนี้ครับ
อืมครับ
แต่ก็พยายามวิเคราะห์ตีเอานะเพราะว่าผมสิบอกว่ามันออกตัวนี้ก็บ่แม่นเพราะว่าเฮาวิเคราะห์ไปอะนะครับ
ครับ
วิเคราะห์เอาในความฝันแนวทางซื่อๆนะครับ
ครับ FC เพิ่นก็รอเบิ่งรอชมคลิปโค้งสุดท้ายของคุณพ่ออยู่นะครับ
ครับผม
ครับ ท่านผู้ชมครับอันนี้ฝนก็กำลังมาอีกแล้วครับ
ครับ
เดี๋ยวผมก็สิขอตัวจบคลิป ของคุณพ่อไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับเพราะว่าฝนกำลังตกครับ
ครับผมครับครับ
ขอให้ท่านผู้ชมที่เบิ่งคลิปนี้โชคดีครับแล้วก็ให้พิจารณาดูเนาะครับ
ครับผมวิเคราะห์เอามันเป็นแค่แนวทางครับผม
ว่า ครับเอาคุณพ่ออวยพรให้ FC นำแหน่ครับผม
ครับก็ขอให้ FC เฮานะครับอยู่ดีมีแฮงมั่งคั่งร่ำรวยหมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้ลูกหลานจบเก่าจบเสียนเรียนเก่งๆสุผู้สุคนครับผมสาธุ
สาธุครับพ่อ
ครับผม